หลับอะไรแต่หัวเว็นแท้ โทรมาทวงแล้วเนาะ <laughs> วันนั้นก็โทรมาครั้งหนึ่ง แล้วไอ้เราก็เฉยอยู่ ซีอิ๊วจ้า โอ้ ซีอิ๊ว กดไลค์ให้สาวใช้กาฬสินธุ์นะ สาวใช้กาฬสินธุ์ จักแม่นผู้ใดอีกละบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ไหนเบิ่งหน่อยจิ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันเนาะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะครับเนาะ บังโทรมาหรือเปล่าครับ <coughs> เดี๋ยว ซีอิ๊ว ซีอิ๊วนี่เดี๋ยวเราค่อยรู้จักกันเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปทำความรู้จักสักหน่อย คุณเป็นผู้ใด เป็นเพื่อนใหม่ใช่ไหม ขอเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปเยี่ยมไปยามสักหน่อย หนีเร็ว บังมา <laughs> มันมืดบ่ได้นะ ความจริงมันยังเจ๊าอยู่เนาะ มืดกับฝนเนี่ยนะ ดูอะ มืดครึ้มหมดเลยเนี่ย ทางบ้านคุณเสน่ห์มืดก่อนี่ นี่ บ้านผมมืดหมดนะ ไชยปราการครึ้มเลยเนาะ เดี๋ยวก็คงลงมา เหมือนกันครับ โอ้ โอเค โอเค ตางดอยมันตกละ ครึ้มหมดเลย ไม่มีที่สว่างเลยนะ <coughs> ที่จริง ตะวันยังมีสูงอยู่นะ ช่วงนี้เนาะ 4 โมงครึ่งนี่ตะวันยังมีสูงอยู่ ฝนจะมาแล้วเนาะ วันนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปหยังเลยวันนี้ เอ้า มาตางนี้ก่อน ย้ายมาตางนี้ เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ เอา